เราจะรู้ว่าเราเลวตอนไหนโยม เราจะรู้ว่าเราเลวตอนไหน ตอนนอนโรงพยาบาล เพราะทุกคนที่มาเยี่ยมเราจะถามเราว่า ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือยัง อ๋อนี่ฉันเลวมากเหรอ เขาถามอาการแม่ไม่ได้ถามคุณธรรมจริยธรรม
ไหนใครยังไม่แต่งงานยกมือขึ้นโยมใครยังไม่แต่งงานจ๊ะ ไปทำอะไรอยู่โยม โอ้โหปูนนี้แล้ว เขาบอกคนไหนยังไม่แต่งงานตายไปจะตกนรกนะโยมนะ โหพูดเอาไว้แรงพุทธศาสนานี่อาตมาก็ระแวงอยู่เหมือนกัน เจ้าชายสิทธัตถะพระองค์อภิเษกสมรสเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาตรงนี้พระองค์ปลดล็อกตรงนี้ไปแล้วไหนใครแต่งงานแล้วยกมือขึ้นอีกครั้งจ้ะขออภัยให้ยกบ่อย นี่เหล่านี้ไม่ตกนรกคุณโยม เพราะว่าเขาอยู่ในนั้นอยู่แล้ว หลายคนคิดว่าการแต่งงานคือการได้ขึ้นสวรรค์ที่ไหนได้เป็นแค่นรกเปลี่ยนฝูงเท่านั้นเอง มันเป็นซะอย่างนั้น อาจารย์จตุพลแนะนำไว้ใครที่อยากแต่งงานนะครับคุณผู้หญิงฟังเสียงหัวเราะของคุณผู้ชายครับผู้ชายคนไหนที่โสดจะหัวเราะประมาณนี้โยม <laughs> หัวเราะเต็มที่เต็มเสียงเห็นไหมอาตมาโสดหัวเราะเต็มที่เลย พูดขนาดนี้โยมน่าจะเข้าใจ เดี๋ยวพองานตัวย่ายเนาะเดี๋ยวบวชเดี๋ยวมาโดน20 ปีเลยได้เป็นท่าน10เป็นพระ10ด้วยนี่ผู้ชายคนไหนแต่งงานใหม่ๆหัวเราะประมาณนี้โยม <laughs> เราแว่งอยู่แถวนี้ด้วยนะ ใกล้ปีไม่ละโสดตลอดด้วยนะ เข้าดาวกับกิ๊กกับกักไปเลย ผู้ชายคนไหนแต่งงานนานแล้วเสียงหัวเราะจะลาลาประมาณนี้ <laughs> ความสุขเริ่มน้อยลง
ตอนเด็กๆเนี่ยพระอาจารย์เป็นมือปืนครับดูแลพี่สาวเวลาผู้ชายมาจีบพี่สาว แล้วเราชอบเพราะว่าเราได้กินขนมเพราะว่าทุกคนแบบว่าอยากจะชนะใจพี่สาวเราก็ต้องเอาใจเรามีมะม่วงมีอะไรก็ไม่ได้เห็นแก่พี่สาวเห็นแก่กินนะครับส่วนมากเห็นแก่กินก็นั่งเฝ้าพี่สาวเขาก็จะจีบกันไปบางทีพี่สาวเราโดนผู้ชายว่าครับเธอเป็นผู้หญิงสองใจโอ้โหขึ้นเลยพระอาจารย์ขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้โหกล้าว่าพี่สาวเราพอเขาอธิบายเขายังชั่วหน่อยเธอเป็นผู้หญิงสองใจใจหนึ่งเป็นของเธออีกใจหนึ่งเป็นของฉัน นับว่าเป็นชั้นเชิงที่โรแมนติกมาก เสียดายเราเป็นพระคงเอาไปใช้ไม่ได้ ใจหนึ่งเป็นของโยมใจหนึ่งเป็นของอาตมาติดคุกเลย แต่ว่าโดนจับสึกเลย ฉะนั้นไม่ได้นะครับเอาไปใช้ไม่ได้เลย บางทีเนี่ยโอ้โห ผู้ชายมาว่าพี่สาวว่าอย่างใช่สิฉันน่ะเป็นผู้ชายใจแคบเพราะในใจฉันน่ะมีแต่เธอเป็นคนเดียว น่ารักมากเลยนะครับแล้วเรามาลองดูบ้างดีกว่านะทำใจให้สบายนะครับ เอาทุกคนยืนขึ้นทุกคนยืนขึ้น ทุกคนยืนขึ้นครับทำไมให้ยืนขึ้นรู้ไหมครับ เพราะว่าเรานั่งทับหัวใจพระอาจารย์อยู่ใช่ไหม แค่นี้ก็หาพอลูกนั่งลงแล้ว แม่น่ากลัวมากเลย
นายกรูปรอไม่รู้สกลจะชอบไหมแต่ว่าสาวๆกรี๊ดนายกรูปรอใครจ๊ะ ท่านอภิสิทธิ์เขาเชิญ8 โมงท่านไปเปิดงาน9 โมงเขาเชิญ9 โมงต้องไปเปิดงาน10 โมงคนเชิญก็ทนไม่ไหวก็เคลียร์กับท่านท่านอภิสิทธิ์คะท่านหล่อนะคะแต่ท่าน late นะคะ late อะไรครับท่านมาสาย1 ชั่วโมงอะค่ะอ๋อผมไม่ได้มาสายครับแล้วที่ช้า1 ชั่วโมงหมายความว่าไงคะมันเป็นนโยบายของพรรคผมครับนโยบายว่ายังไงคะประชาชนต้องมาก่อน
ไอ้จ๊ะ พระอ๋อพระก็ไม่สวยงามเช่นเดียวกันเวลาวิ่งพระนี่วิ่งไม่ได้นะจ๊ะปกติโดยนิสัยโดยปกติแต่ว่ายกเว้นหมาไล่กัดนะครับ เอาจริงน่าเห็นใจชีวิตพระเนาะพระเราเป็นเป้าสายตาอะไรหน่อยเราก็ออกหน้าหนึ่งทุกทีเลยเรากลัวเรตติ้งตกกลัวโยมไม่คิดถึงเรานะฮะ เราก็ต้องให้คิดถึงอยู่เรื่อยๆพระนี่วิ่งไม่ได้ยกเว้นหมาไล่กัดบางคนอ้าวตายแล้วพระทำไมวิ่งหนีหมาไม่สำรวมเลยหนูว่าพระพอพระไม่วิ่งถูกหมากัดร้ายพระนั่งโง่ให้หมากัด ตกลงจะเอาไงกับชีวิตพระเนี่ย
อาตมาเป็นพุทธเป็นพระแต่สารภาพนอกใจพุทธนิดหนึ่งชอบงานแต่งแบบคริสต์โยมเอาขึ้นไปมักกันสั้นมักกันเนาะยังไปจองแต่งงานแบบอันเจ้าสาวไหมแต่งงานแบบคริสต์กลับหลังหันที่หน้าโบสถ์โยนช่อดอกไม้ข้ามหัวใครรับได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไปผู้หญิงก็กระโดดยื้อแย่งกันป๊าบเรตติ้งกระฉูดครับ เสนอเจ้าอาวาสเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะมาประยุกต์ใช้ในงานศพ ผลวิจัยมหาจุฬาฉบับหนึ่งบอกชาวพุทธสวดมนต์ตักบาปน้อยลงวัดร้าง 5,000 กว่าวัดเรตติ้งตกต่ำเยอะ เพราะไม่มี PR ประชาสัมพันธ์คณะสงฆ์เราต้องตื่นตัวเรื่องนี้นะ ให้เจ้าภาพมัดดอกไม้จันทน์ช่อใหญ่ๆทำไมไม่ศพโยนเองมือไม่ว่างมัดตราสั่ง อย่าไปยุ่งกับลูกค้ามากเกินไป ให้เขาตัดสินใจก่อนเราค่อยไปขายอันนั้นพนักงานขายเขาเจ้าภาพมัดดอกไม้จันทน์ช่อใหญ่กลับหลังหันที่หน้าเมรุโยนช่อดอกไม้จันทน์ข้ามหัวฟิวใครถูกจีบไปรับปั๊บรายต่อไป ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นด้วยซื้อโลงใหญ่แถมโลงเล็กฝาโลงใช้แล้วทิ้งส่งไปชิงโชคที่วัดทำได้ แต่ถ้าเกิดโทรมาภายใน10 นาทีนี้เผา1 ศพแถม1 ศพด้วย
คำเตือน เบียร์เหล้าแอลกอฮอล์ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ถูกจับคดีข่มขืนนั่งก้มหน้าทำไมถึงไปข่มขืนเขาผมเมาครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง บุหรี่ไม่ใช่บุหรี่เหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศทำไมถึงไปข่มขืนเขาผมเมาครับ ตกลงมันทำให้คึกหรือทำให้เสื่อมเอาให้แน่ งงนะเนี่ยงงนะเนี่ย โยมทุกคนทุกท่านมีลูกพี่สอนลูกน้องเอ้ยเวลาน้องกินเหล้ามันต้องมีหลักการกินเหล้าอย่าให้เหล้ากินเราอย่าให้เมาน้องแล้วผมจะรู้ได้ไงเมาไม่เมาพี่ขออภัยนะเขาสอนกันพี่ๆน้องเขาพูดกูมึงนิดนึงมึงดูที่โต๊ะนั่นนะแต่มึงเห็น4 คนนั้นนะเป็น8 คนเมื่อไหร่นั่นน่ะแสดงว่ามึงเมาแล้ว พี่ครับโต๊ะนั้นเขานั่งอยู่แค่2 คนครับ กูเมาแล้ว
โอ้มีฝรั่งคนหนึ่งถีบจักรยานรอบโลกโยมเอ้ยปลอดภัยไปทุกประเทศ มาตายอยู่จากเชิงเทราเนี่ย เห็น10 ล้ออยู่100 เมตรแล้วก็ยกมือขอขามเล่นนะ บ่มองกลับมาทายใหญ่ไหล10 ล้อเหยียบคันเร่งใส่กี่เหตุนี่แหละ โอ้เงือดไหลสมปองมาเดินฟุตบาทสิลูกไปเดินถนนทำไมพะนะทำไมออกทีวีแล้วเป็นพระโด่งดังทำไมทำตัวบ้านนอกเดินถนนโทษทีครับหลวงพ่อครับผมไม่ชินครับผมเพิ่งมาจากเมืองไทยเพราะว่าบ้านเราฟุตบาทเป็นร้านลาบร้านก๋วยเตี๋ยวร้านผัดไทย จิ้มจุ่มหมูกระทะวินมอไซค์ ฝรั่งมาเมืองไทยงงเลยอ๋อฟุตบาทเป็นร้านลาบ แล้วคนจะเดินที่ไหน ก็เดินที่ถนนไง เรารถจะวิ่งที่ไหนเอาก็วิ่งที่ถนนไง แล้วเป็นยังไงได้ ไอ้แกละเจ้าแกละนี่มันชอบหลับคุณโยมเอ้ยเรียนนั่งอยู่หน้าห้องยังอุตส่าห์หลับอีกอาจารย์ไพลินสอนเจ้าแกละเจ้าแกละจำเรื่องนี้ได้ไหม ให้การบ้านเลยสอนเรื่องผู้มีพระคุณเนี่ยคุณโยมกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาก็สอนไปไอ้แกะน้ำลายไหลยืดยืดเลยครูไพลินตบโต๊ะเรียงไงแกะ เธอเอาการบ้านไป2 ข้อนะถ้าเธอตอบไม่ได้จะตีข้อละ10 ที ข้อ1บิดาคือใครโอ้ข้อ2มารดาคือใครไปเอาไปทำในการบ้านไอ้แกะกลับบ้านไปโอ้โหพ่อเดินเมามาเลยคนเมานี่ดีไหมคุณโยม โอ้ไม่ดีเดินเป๋เดินเซไปเซมาเลยไปถามพ่อว่าช่วยบอกผมหน่อยบิดาคือใครพ่อก็ถึงจะเมาแต่ก็รักลูกนะเฮ้ยไอ้โง่เอ้ยเจ้าแกเอ้ยมันจะไปยากอะไรบิดาก็กูนี่ไง โอ้โหไอ้แกเขียนลงไปเลยบิดาเท่ากับกูนี่ไงโอ้โหพ่อไหนๆก็ไหนๆแล้วขี้เกียจไปถามแม่ถามพ่อแล้วกันแล้วมารดาคือใครเอ้าไอ้โง่เอ้ยทำไมไม่ฉลาดเหมือนพ่อเลยมารดาก็แม่มึงไง ไอ้แกก็เท่ากับเลยมารดาเท่ากับแม่มึงไงโอ้โหภูมิใจไปถึงหน้าห้องปั๊บไม่หลับเลยวันนี้นั่งโอ้โหเป๊ะว่าไงแกครูไพลินถามบิดามารดาคือใคร <laughs> จะไปยากอะไรครับอาจารย์บิดาก็กูนี่ไงโอ้โหตายแล้วคุณครูหน้าแดงเลยตายแล้วแล้วมารดาล่ะเอามารดาก็แม่มึงไง ก้องห้วยไร่ อะไรก้องห้วยไร่ไม่รู้จักกดใน Google ครับไม่รู้ถาม Google รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ รู้งี้ทำไปนานแล้วรู้งี้ป้องกันตัวเองดีกว่านึกออกไหมฮะ กด Google รู้งี้ว้ายก้องห้วยไร่โผล่มาเลยครับพอกดกล้องปุ๊บก้องนูโวไม่ใช่ละก้องห้วยไร่อันดับ2เลยก้องปิยะนี่ไปอีกแนวหนึ่งเลยนะครับผม ก้องห้วยไร่คือใครกดฟังครับเพลงไสวาสิบทิมกัน งงเลยพระอาจารย์เพลงอะไรชื่อบ้านนอกบ้านนอกนี่พระอาจารย์ออกเสียงไม่ค่อยถนัดนะครับเนี่ย กดฟังเลยครับ ร้องไม่ได้นะครับพูดเอาเป็นพระ หักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางไม่ได้ขี่ไง <laughs> มันต้องเป็นเพลงบ้านนอกจริงๆนะ มีคำว่าขี้ไงอยู่ด้วยเนี่ย ขี้ไงคือฝุ่นละอองที่ฟุ้งขึ้นมา ขี้ไง มีแต่ขี้ไงแล้วจังไหนขึ้นมาเป็นไล่ต่างเปลี่ยนแปลงไปไล่ต่าง แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง10สี่ห้าง20สี่ห้างจะยากดีมีจนสิจับมือกันย่างว่าสั้นว่า จะจับมือกันเดิน นะจ๊ะ เอาทีเดียวแล้วค่อยแปลได้ไหมอ่ะ มันจำเนื้อไม่ได้นะพูดอย่างนี้นะหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป นาสิกนาสิกโชว์การเล่นเสียง ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป เพลงอีสานลูกทุ่งจะยังไงก็ต้องมีรอเรือชัดเจนเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่เอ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  ลูกคอลูกคอเฮา นี่มันครึ่งเพลงแล้วนะเนี่ย เอาอีกเหรอ น้ำตาพังลงยาวยาว ไปโหลดฟังเอาแล้วกันปัจจุบันนี้10 ล้านแล้วนะ10 ล้านวิวแล้วนะเขาเรียกอะไร10 ล้านนั่นแหละคนเข้าไปดูอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะเพลงลูกทุ่งอ่ะ ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน